บุ๋มปนัดดาลั่นอยากชวนสวอังคณาลงพื้นที่ดูความจริงชายแดนว่าสูญเสียและเสียหายมากแค่ไหนควรใช้อำนาจที่มีเป็นปากเป็นเสียงแทนคนไทยดีกว่า
จุดมุ่งหมายจริงๆก็คืออยากจะเตือนสติอะค่ะมันอาจจะถูกตีความว่าเป็นเรื่องของการยั่วยุ
คือท่านอาจจะไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราโดนยังไงบ้าง
กลายเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องหลังจากสวอังคณาออกมาเตือนรัฐบาลว่าอย่าปล่อยให้อินฟูหรือกลุ่มบุคคลเข้าไปสร้างความตื่นตระหนกให้ชาวกัมพูชาโดยเฉพาะเสียงที่กันจอมพลังใช้รถแห่มาเปิดบริเวณบ้านหนองจานหนองย่าแก้วหวั่นว่าอาจเข้าข่ายผิดหลักจิตวิทยาทำให้กันจอมพลังประกาศจะยุติรถแห่ชายแดนท้อใจกับการทำดีแต่มีคนมาวิจารณ์
เป็นความห่วงใย ผมต้องถามว่าวันนี้ท่านห่วงใยคนไทยหรือห่วงใยเขมรล่ะ ผมอยากให้ท่านโฟกัสคนไทยก่อน
งานนี้ชาวเน็ตบอกยืนข้างกัน สู้ๆอย่าได้ท้อพร้อมถามกลับด้วยว่าเจอังคณาเป็นคนไทยหรือเปล่าถ้าจะเข้าข้างเขมรขนาดนี้ก็ย้ายไปอยู่กับฮุนเซนเลยดีไหมอย่าลืมสิคะว่าทุกวันนี้ป้าก็กินเงินเดือนภาษีของคนไทยอยู่นะ
เวลาที่เราพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนทีไรนะคะก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้จากคนที่ไม่เห็นด้วยแต่ว่าที่ที่กังวลแล้วก็เป็นห่วงมากๆก็คือความรู้สึกที่จะสร้างความเกลียดชัง
ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ชาวเน็ตที่ทนไม่ไหวคนดังก็ยังเรียงรายกันออกมาพูดถึงประเด็นนี้อย่างคุณชาดาก็ตำหนิว่าที่ท่านอังคณาพูดเหมือนไม่รักประเทศไทย
คือเรื่องนี้ผมผมผมก็พยายามมองสองด้านนะคุณพูดอะไม่ผิดหรอกคุณมีคุณเป็นนักสิทธิมนุษยชน แต่ไม่ใช่มาพูดเวลานี้ใช่ไหมแล้วไม่ใช่มาพูดแบบนี้
ด้านท่านเลวัตก็ออกมาพูดว่าอย่าโลกสวยขนาดนายกหนูยังชื่นชมกันเลยว่าเป็นศูนย์รวมระดมความช่วยเหลือจากชาวบ้านมาสู่ชายแดนส่วนสวถ้าหวังดีจริงก็ทักส่วนตัวหาแม่ทัพภาคที่หนึ่งสิไม่ใช่มาโพสต์ลงโซเชียลเป่าประกาศให้ทั่วโลกมองคนไทยเป็นฝ่ายผิดแบบนี้ฝั่งบิ๊กกุ้งก็พูดได้ดีคำตอบของท่านโดนใจจนอยากให้กันได้ยินเลย
ที่จริงๆกันจอมพลังก็ เคยช่วยงานตอนเป็นแม่ทัพอยู่เขาเสียสละแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ ในมูลนิธิเขามาช่วย ตัวผมที่เป็นแม่ทัพอยู่ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งก็เขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลประเทศชาติ
ด้านเจ๊เอกก็ถึงกับทนไม่ได้บอกให้ท่านอังคณามาลงหน้างานสักครั้งจะได้รู้ซึ้งว่าชาวบ้านเขาลำบากแค่ไหน
ฝากถึงสวปากดีนะอีสวปากดีที่ออกมาพูดจะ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 แต่มึงนั่งในห้องแอร์ไม่รู้หรอกกูท้าเลยแล้วกูจะพาไปฟังเสียงผีให้สนั่นไป
เรื่องนี้ขนาดนักสิทธิมนุษยชนเหมือนกันอย่างคุณกันนวีก็ยังไม่เห็นด้วยไทยไม่ถึงขั้นทำผิดอนุสัญญาตามที่กัมพูชาอ้างนักเคลื่อนไหวไทยบางคนก็เล่นใหญ่เกินไป ขณะที่ชาวบ้านตัวจริงอย่างปู่ของน้องน้ำโขงก็ออกมาโต้ บอกตอนหลานจากไปไม่เห็นมาเรียกร้องฟ้องประชาคมโลก แต่กับเสียงที่กันเปิดแค่นี้ทำเป็นดิ้นไปได้ แต่ไม่ว่าใครจะวิจารณ์ยังไง คุณอังคณาก็ยืนยันว่าที่เตือนเพราะปรารถนาดี ทั้งหมดไม่ใช่ความคิดของเธอ แต่เป็นการแปลจากจดหมายที่กัมพูชาส่งไปให้ ยู เอ็น มาอ่านให้คนไทยได้ฟังกันและยังบอกด้วยว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาคอมเมนต์ลบๆใส่เธอ ก็เป็น ไอ โอ ไม่ใช่คนจริงๆ ว่าแล้วชาวเน็ตก็บอกป้าฟังก่อน ฉันเป็นคนจริงๆนะป้า กลับมาอ่านเม้นต์ก่อน บ้างก็บอกว่าป้าแกมั่นเนาะ ใครเห็นต่างก็ไม่รับฟังเลยจ้า